ฮันมะ มังกรสายฟ้า มังกรเพียงตัวเดียวจากเจ็ดมังกรที่ถือว่าเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง มันเป็นเพียงตัวเดียวที่สามารถโพลิเมอร์ฟได้และถือว่าแข็งแกร่งมาก มันไร้ความปราณีพอที่จะถอยกลับโดยไม่ลังเลเมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบาก วางแผนตอบโต้ ในชีวิตที่ผ่านมาของฉันมีนักฆ่าหลายคนเสียชีวิตจากการต่อสู้กับมัน ด้วยความพยายามของพี่ชายของฉันและคนอื่นๆ อีกหลายคนในที่สุดเขาก็ฆ่ามันได้ ทุกคนที่นี่รู้ผลที่ตามมา แม้จะไม่ได้เผชิญหน้ากับมันจริงๆ มาดูกันว่าหินผนึกนี้อันตรายแค่ไหน ฟุบ เราต้องฆ่าเขาทันที ชายผู้นี้ได้นำบางสิ่งมา ซึ่งหายนะ ไม่มีอะไรดี มันเป็นเหมือนระเบิดเวลา ทุกคนวางอาวุธลงซะ ฝ่าบาท หินผนึกของมังกรสายฟ้า นายค้นพบมันได้อย่างไร นายมีความตั้งใจจะทำอะไร ผมพบผมพบมันในคลังสมบัติของอาเรเทียม ผมไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร แต่ผมคิดว่ามันจะช่วยในเรื่องข้อเสนอที่ผมมีได้ ข้อเสนองั้นหรอ ดูเหมือนว่านายจะตั้งใจจะใช้มันเพื่อข่มขู่งั้นสินะ หากไม่เป็นเช่นนั้น ผมจะไม่นำมันมาตั้งแต่แรก หากตรวจสอบฝ่าบาทจะเข้าใจหินปิดผนึกนี้เปราะบางพอที่จะแตกหักได้ตลอดเวลา ถ้านายว่าแบบนั้น เด็กน้อยคนนี้ไม่ได้โกหก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นอะไรแบบนี้ แต่แน่นอนว่ามันเปราะบางอย่างยิ่ง ผนึกจะแตกในไม่ช้าหากเราไม่ดำเนินการความด้วยความระมัดระวัง มันจะย้อนกลับไปสู่ความยุ่งเหยิงที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นี่คือข้อเสนอของผม เนื่องจากสิ่งนี้จะถูกเปิดผนึกจึงเป็นการดีกว่าที่เราจะเตรียมตัวล่วงหน้า เหิม เตรียมตัว ผมจะฆ่ามังกรสายฟ้า และหลังจากนั้นผมจะฆ่ามังกรแผดเผา และมังกรน้ำแข็ง ผมจะฆ่ามังกรนักสู้ และมังกรแห่งความว่างเปล่าด้วยเช่นกันตามลำดับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมทำเจ็ดข้อนี้เสร็จแล้ว ผมจะกำจัดมังกรที่เหลือทั้งหมดที่ยังคงอยู่ <laughs> ฆ่ามังกรงั้นหรอ นายคิดว่านายเป็นนักฆ่ามังกรหรือเปล่า นายพูดเกินกว่าเกินความจริงที่นายบอกว่านายจะฆ่ามังกรสายฟ้าได้ นายไม่รู้จริงๆว่ามันน่ากลัวแค่ไหน คุณกลัวอย่างนั้นหรอ ว่าไงนะ ผมถามว่าคุณกลัวเกินกว่าที่จะทำอะไรนอกเหนือจากการถูกกินโดยไม่ได้ต่อสู้งั้นหรอ ก กล้าดียังไง มีเหตุผลอะไร ว่าทำไมนายถึงมั่นใจขนาดนั้น แม้แต่บาน่าผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่สามารถฆ่ามังกรได้ เขาหยุดเมื่อ เขาหยุดเมื่อเขาผนึกมังกรทั้งเจ็ดตัว และไล่ล่ามังกรที่เหลือเข้าไปในภูเขาอันยิ่งใหญ่ทางตอนใต้ และเมื่อสิบปีที่แล้ว มังกรเคียนิวได้ทำลายล้างทางตอนใต้ของทวีป นายคิดว่านายสามารถจัดการกับมังกรสายฟ้าได้ ซึ่งตัวที่โหดร้ายกว่ากันในฐานะที่นายยังเป็นแค่นักเรียนงั้นหรอ แน่นอนว่าผมทำคนเดียวไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมต้องการสองสิ่ง ก่อนอื่นเลย ผมต้องการสนามเพื่อใส่มังกรเข้าไป สนาม สนามก็คือสถานที่นะครับ วิธีเดียวที่เราจะต่อสู้กับมังกรสายฟ้าโดยไม่ต้องเสียชีวิตก็คือการกำหนดให้มันไปยังสถานที่มีเวทมนต์อวกาศ และเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรนี้ เจ้าของหอคอย คริมสัน ไอริส ฮาร์ปเลีย เราจะฆ่าไอ้สารเลวนั่น เวลาในการเตรียมตัวประมาณหนึ่งปีครึ่งก็น่าจะเพียงพอแล้ว ประการที่สอง ยกเว้นฝ่าบาททุกคนในห้องนี้ควรเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ แต่ไม่จำเป็นต้องนำต้องนำกองทัพมาเพื่อเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิต และมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี เพราะจะทำให้เวลาในการเตรียมตัวเพิ่มขึ้น อ่า เอาละผู้คนที่กลัวจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมก็ได้ เอ๊ะ มันยังไม่น่าเชื่อมากพอ การต่อสู้กับมังกรสายฟ้าในพื้นที่เล็กๆ กับผู้คนจำนวนน้อยมาก นายมีการรับประกันไหมว่าเราจะไม่ถูกฆ่าทันที นั่นอาจเกิดขึ้นได้หากทุกคนผิดพลาดอย่างน่ากลัว อย่างไรก็ตาม หากผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต่อสู้กับมังกรเลย คุณพูดถูกว่าไม่มีโอกาสชนะ โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้า ก็ได้ ฝ่าบาท นายจะหนีจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ หรือต่อสู้กับภัยพิบัติ ใบหน้าของฮีโร่หนุ่มผู้ชาญฉลาดรายนี้แสดงคำตอบของเขา ใครจะรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแต่สามารถรู้จักมังกรสายฟ้าได้เท่านั้น แต่ยังรอดในหลุมนรกในทวีปทางตอนใต้ได้อีกด้วย รุท เดนาทอส ฉันจะปล่อยดาเมียนเกรย์และเจอราร์ด ดี เกรแฮมออกจากโทษประหารชีวิต และแต่งตั้งนายเป็นผู้นำของกองกำลังปราบมังกรสายฟ้า ดาเมียนเกรย์ นายถูกปล่อยตัวแล้ว คุณกำลังพูดอะไร ดาเมียน ปู่หรอ ปู่ขอโทษสำหรับทุกอย่าง การพยายามช่วยหลานเพราะความโลภของฉันเองมีแต่ทำให้หลานเจ็บปวดมากขึ้น เราจะต้องสำนึกผิดต่อทุกคนที่เราได้ทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับบาดเจ็บและเด็กที่ปล่อยเรา ตอนนี้มันจบลงแล้ว หลานสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ไม่ คุณปู่ สิ่งที่ปู่ทำคือพยายามให้ผมมีชีวิต ผมทำร้ายทุกคน ผมเองก็เช่นกัน ผมไม่มั่นใจพอที่จะมีชีวิตอยู่กับบาปที่ผมได้กระทำลงไป เด็กคนนั้น รูธบอกว่า หากหลานมีความผิดเพราะหลานพยายามช่วยใครสักคน หลานควรได้รับโอกาสที่จะได้รับการอภัย ดังนั้นเรามาใช้ชีวิตและแก้ไขสิ่งที่ผิด